สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ Gift On Tour ยังคงอยู่กับนักธุรกิจที่ชนะการแข่งขันท่องเที่ยว Junior Mini Rally Reward ประจำปี 2014 ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศสิงคโปร์ซึ่งเช้านี้อากาศก็สดใส หลังจากที่นักธุรกิจของเราทานอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นรถออกจากโรงแรม เดินทางท่องเที่ยวกันต่อแล้วล่ะค่ะ เช้านี้เรามาสัมผัสบรรยากาศยามเช้ากันก่อนที่สวนนก Jurong ค่ะ ฟังเสียงนกเสียงไม้ตอนเช้าแบบนี้ ช่างเป็นชีวิตที่มีความสุขกันจริง ๆ เลยล่ะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักธุรกิจของเราก็ไม่รอช้าค่ะ ขึ้นรถรางชมนกกันก่อน ซึ่งที่นี่จะมีอะไรสนุกๆให้เราชมกันบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ สวนนก Jurong แห่งนี้ได้รวบรวมนกชนิดต่างๆ ไว้มากมายกว่า 9,000 ตัว 600 สายพันธุ์ด้วยกัน โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นโซนต่างๆ ซึ่งเป็นการจำลองบรรยากาศตามถิ่นกำเนิดของนกแต่ละชนิดด้วย เช่น Parrot Paradise หรือสวนนกแก้ว และ Penguin Expedition ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถสัมผัสกับเพนกวินตัวเป็นๆแบบนี้ล่ะค่ะ และนอกจากนี้ที่นี่ยังมีการแสดงความสามารถของนกอีกหลายชุดด้วยกัน ซึ่งเรียกเสียงหัวเราะวีดวิวและเสียงปรบมือจากคุณผู้ชมได้สนั่นเลยทีเดียว และการแสดงนกนี้ล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของสวนนก Jurong แห่งนี้ค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละค่ะ เป็นการแสดงของนกเหยี่ยวหลากหลายสายพันธุ์ ที่มีความรวดเร็วและฉับไวในการล่าเหยื่อ จะออกมาเป็นยังไงนั้น เราไปดูภาพกันเลยค่ะ
Our group of vultures, and I'm going to start introducing them one by one. This big guy on my arm, this would be the white-headed vulture. And we've got two more, with the exception of this big guy right over here, the Cinereous vulture from Europe and Asia. Look at the size, everyone.
มาต่อกันที่อีกโชว์หนึ่งค่ะ โชว์นี้เป็นโชว์นกแก้ว ซึ่งโชว์นี้นะคะ เรียกเสียงปรบมือและเสียงหัวเราะได้จากคุณผู้ชมจำนวนมากเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะเจ้านกแก้วตัวนี้ค่ะ ที่สามารถพูดและร้องเพลงได้ชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ
And he's going to introduce himself. Tell everyone here what's your name. Amigo. Amigo. One more time. Tell them your name. Amigo. Oh, yes, it's Amigo. All right. Now,
ค่ะหลังจากที่ไปชมการแสดงนกนะคะ รู้สึกว่าเขาประทับใจในนกมากเลยนะคะเขาเก่งมากในการฝึกนก สามารถฝึกนกที่ไม่มีความรู้ไม่มีแต่สามารถฝึกให้อยู่ในระบบให้อยู่ในระเบียบได้ค่ะประทับใจทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไกด์แล้วก็ ขอขอบคุณคุณหมอต้อยนะคะ ที่พาเรามาท่องเที่ยวในสิงคโปร์ในทริปนี้ค่ะ
ค่ะประทับใจที่ว่านกยังฝึกได้อะค่ะ เป็นความภาคภูมิใจและตื่นเต้นมากเลยค่ะ จะไปเล่าให้ทีมงาน ฟังเยอะๆ แล้วก็จะมาเที่ยวที่สิงคโปร์อีกค่ะ
ค่ะประทับใจโชว์นกแก้วค่ะน่ารักดีแล้วก็พูดเก่งพูดได้หลายภาษาค่ะความรู้สึกว่าอยากได้เที่ยวทุกทริปเลยค่ะเพราะว่าประทับใจอบอุ่นแล้วก็คณะทัวร์อบอุ่นมากดูแลทุกอย่างเลยค่ะอาหารอร่อยแล้วก็ท่องเที่ยวสนุกมากค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากสวนนก Jurong แล้วนะคะ อาหารกลางวัน เราก็ไปรับประทานกันก่อน แล้วเราจะข้ามไปที่เกาะเซนโตซานะคะ ไป Universal Studio และหลังจาก Universal Studio ไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือ Wings of the Time นะคะ อันนี้เป็นน้ำพุดนตรี เป็นอะไรที่เปลี่ยนใหม่นะคะ ไม่เหมือนอันเดิมละที่เราเคยดู เดิมเราเคยเป็นSong of the Sea แต่เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนใหม่ อะไรจะสดสวยงดงามอย่างไร ติดตามชมกับพวกเรานะคะ
และในช่วงหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อที่เป็นไฮไลท์สุดๆของในวันนี้ ต้องคอยติดตามชม ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ